แต่ตอนนี้ผมเชื่อว่าเขาเริ่มมองทิศทางที่ปล่อยให้ ballpark ตรงนี้โยนไปอากาศและให้นักวิเคราะห์ทั่วโลกเดากันสิพวกเธอเดากันสิว่าดอกเบี้ยจะขึ้นเท่าไหร่ในบ้านเราในเชิง fundamental เนี่ยผมคิดว่ากระทบน้อยมากๆยกเว้นแต่การเข้าไปลงทุนใน ตัวพันธบัตรรัฐบาลที่อาจจะมีผลบ้างแค่ขึ้นสัก5ครั้งในปีนี้และปีหน้าสัก
ครับ
4-5 ครั้งนะยังไงแบงก์ก็ได้ประโยชน์
ครับ สิ่งที่เคยเป็นปัจจัยหนุนเชิง sentiment ต่อกลุ่มแบงก์ก่อนหน้านี้ก็คือทิศทางดอกเบี้ยขาขึ้นซึ่งเราก็เคยทักแล้วว่าเอ้ย ถ้าสหรัฐขึ้นเยอะๆเนี่ยกนง.บ้านเรายังไม่ได้ขึ้นตามด้วยนะแต่เขาบอกเอาเถอะถ้าดอกเบี้ยขาขึ้นเนี่ยแบงก์ได้ประโยชน์ ประเด็นคือว่า พอเกิดสงครามยูเครนรัสเซียเนี่ยมีการวิเคราะห์และเริ่มมีตัวเลข คาดการณ์ว่า เฟดมีโอกาสน้อยลงที่จะขึ้นดอกเบี้ยเยอะๆถึง 0.5 ในเดือนมีนาคม แล้วหลังจากนั้นที่เคยคิดว่าจะขึ้นดอกเบี้ยนโยบาย 7 ครั้ง 8 ครั้ง 9 ครั้ง อาจจะขึ้นเหลือเพียงแค่ 5 ครั้งก็ได้ต่อเนื่องกันคือโทนมัน soft ลงอ่ะ คือโทนมัน soft ลงอ่ะในเรื่องเกี่ยวกับความบู๊ของเฟดในการจัดการกับปัญหาเงินเฟ้อของเขาคำถามคือว่าตรงนี้ มันมีส่วนทำให้ sentiment ความน่าสนใจของหุ้นในกลุ่มแบงก์มันน้อยลงไหมและมีส่วนแค่ไหนในการย่อลงมาของกลุ่มแบงก์ใหญ่ในบ้านเราในช่วงนี้ครับคุณเอครับ
Sentiment มีผลไหมมีครับ sentiment มีผลเพราะว่าถ้าเราดูการเคลื่อนไหวของหุ้นแบงก์เนี่ยมันก็ล้อไปกับทาง bond yield สหรัฐนะเยอะกับ bond yield ไทยด้วยซ้ำสูงมากนะในอัตราประมาณสักร่วมๆเรียกว่ามากกว่า
อืม ครับ
80% โดยยิ่งในกลุ่มแบงก์ขนาดใหญ่เพราะว่า portfolio ของแบงก์ขนาดใหญ่เป็นสินเชื่อลอยตัวแต่จริงๆวันนี้แบงก์เล็กเองก็ไม่รอดเหมือนกันฉะนั้นเนี่ยในเชิง
ครับ
sentiment เห็นด้วยครับคราวนี้ในแง่ของแบงก์ใหญ่ไหมก็ไม่แปลกหรอกเพราะว่าแบงก์ใหญ่จะเป็นแบงก์ที่นักลงทุนขนาดใหญ่เนี่ยถือหุ้นเยอะมากกว่าแต่ถามว่าด้วย Impact ตรงนี้ถ้าเกิดว่าเรากาวงกลมตรงนี้นะว่ามันอยู่แค่ตรงนี้นะผมคิดว่า Impact ต่อเศรษฐกิจหรือแม้แต่ผลการงานของกลุ่มธนาคารเนี่ย น้อยมาก เพราะว่าการค้าการขายระหว่างเราไปกับรัสเซียยูเครนเนี่ยมันไม่ได้เยอะมากแล้วแบงก์เราอ่ะเอาจริงแบงก์เราเป็นแบงก์ที่ค่อนข้างจะมีการค้าในประเทศแล้วก็ไปให้กับประเทศจีนหรือในอาเซียนน่ะมากที่สุดฉะนั้นน่ะวงล้อมเนี่ยถ้ามันไม่ได้ไปอะไรกันเนี้ยผมเชื่อว่านักวิเคราะห์ไม่ต้องกังวลมากเรื่องของการปรับประมาณการอะไรเลยแต่คราวนี้ คำถามคือเอ๊ะมันจะมีผลต่อเฟดปรับขึ้นดอกเบี้ยไม่เยอะ7ครั้ง8ครั้งหรือเปล่าคือ ปีหนึ่งเฟด ประชุม 8 ครั้งประชุมไปแล้วเดือนหนึ่งเดือนมกราก็เหลืออีก 7 ครั้ง ถ้าเป็นไปอย่างที่บางค่ายเช่น Goldman Sachs เนี่ย ก็อาจจะมองว่าโอ้โห7ครั้งเลยกดทุกครั้งเลย บางเจ้าถ้าเกิดว่า aggressive มันก็บอกว่าเริ่มต้นด้วยการกดไปเลย 50 pip ใช่ไหมตอนนั้นก็มีมุมมองที่หลากหลายอ่ะบางคนก็มองว่าเอ้ยมันต้องเอา 50 pip แล้วมันเอาไม่อยู่ก็มันก็กลัว เพราะ inflation อเมริกานี่มันขึ้นมากเลยมันไม่ใช่แค่ supply นะ supply ส่วนหนึ่งแต่ demand เนี่ยการจ้างงานเนี่ยมันสูงขึ้นมากเลยทำผลักดันให้ตัว salary minimum salary wage ของเขาเนี่ยสูงมากเลยโหคือเรียกว่าต้องจ่ายเงินเพื่อดึงคนมาทำงานมันน่าจะเกิดขึ้นกับเมืองไทยมั่งที่ปรับเพิ่มขึ้น มันก็เลยมีผลทั้ง demand และ supply ในสหรัฐอเมริกาที่เกิดขึ้น คราวนี้เนี่ย คำถามคือมันจะทำให้ inflation ในอเมริกาลดลงไหม ผมคิดว่าอาจจะไม่ด้วยซ้ำเพราะว่าถ้าใครย้อนไปดู inflation ของสหรัฐถ้าไม่ใช่เป็นประเภท
ครับ
base ที่เกิดขึ้นนะ คือส่วนหนึ่งเขามองว่า เนื่องจากว่า base effect ที่เกิดขึ้น มันเลยทำให้ inflation มันสูง แต่ส่วนหนึ่งอ่ะที่มี correlation สูงมากกับ inflation ของสหรัฐก็คือราคาน้ำมันและราคาอาหาร แล้วถ้าเกิดว่าราคาน้ำมันตอนนู้นเนี่ยมันยังไม่ถึง100เหรียญเลยอ่ะอันนี้มันขึ้นมา100เหรียญแล้วแล้วคิดว่า
ครับ
inflation จะเท่าไหร่ ลงยากนะ ลงยาก ถ้าสถานการณ์ยังคุยกันไม่ได้ แล้วอเมริกาทำยังไง
ครับ
แน่นอนว่าเขาคงไม่กดมากขนาดนั้นเพราะว่า Impact ในทางตรงข้ามเนี่ยมันก็จะมีผลต่อเศรษฐกิจของเขาเองงั้นในวิวของผมเองเนี่ยเฟดเองเนี่ยจริงๆเขาก็ หลังๆเนี่ยผมเชื่อว่าเขาเริ่มที่จะออกตัวอะไรที่มันเริ่มคลุมเครือ ตอนแรกเขาออกตัวแรงไปนิดหนึ่งออกตัวแรงในแง่ที่ว่าอาจจะไม่รีบขึ้นดอกเบี้ย
ครับ
อันนั้นอ่ะออกตัวเบาไปนิดนึง แต่ตอนนี้ผมเชื่อว่าเขาเริ่มมองทิศทางที่ปล่อยให้ballpark ตรงนี้โยนไปอากาศ และให้นักวิเคราะห์ทั่วโลกเดากันสิ พวกเธอเดากันสิว่าดอกเบี้ยจะขึ้นเท่าไหร่ บางคนถ้ามองกลางๆ ก็มองว่า ตอนนี้เฟด dot plot เนี่ยยังไม่ได้ปรับนะฮะ ก็ยังมองแค่ 3 ครั้งนะ 3 ครั้งในปีนี้ 3 ครั้งในปีหน้า long term 0.5 เพราะเขาจะปรับแค่quarter ละครั้งนั้นเนี่ยหลังจากประชุมรอบนี้เฟด dot plot จะขยับ อันนั้นอาจจะเป็นเห็นการภาพที่ชัดเจนของเฟดคราวนี้เนี่ยคนก็มองว่าเอ้ย3ครั้งคงไม่ใช่แล้ว ก็อาจกลางๆนะ ผมว่าก็มัน 5 ครั้ง แต่ถ้าเกิดว่ามองแรงๆมากคือ
ครับ
7-8 ครั้งอะที่เกิดขึ้น
ครับ
ตอนนั้นเองเป็นการคาดการณ์ตลาดนะ ที่เกิดขึ้น ส่วนตัวผมคิดว่ามันก็อาจจะทำให้ตลาดลด tone down ลงมาสัก 5 ครั้งอ่ะโอเค ก็ guessing game guessing game ก็
ครับ
5 ครั้ง
ครับ
ที่เกิดขึ้นก็ถึง
ครับ
1ถึง 0.25% QT เนี่ยก็เป็นอะไรที่เฟดไม่ได้พูดชัดเจนนะว่าอะไรคือ QT เนี่ยผมไปศึกษาเพิ่มเติมนิดนึงฮะ จริงๆ แล้วการทำ QE เนี่ยมันไม่ได้เป็นการไปปั๊มเงินเข้าระบบเป็นการ swap asset จากการที่ธนาคารพาณิชย์มีสินทรัพย์ประเภทหนึ่ง แล้วเฟดเนี่ย swap asset จากสินทรัพย์ระยะสั้น เป็นสินทรัพย์ระยะยาว งั้น สิ่งที่ธนาคารสถาบันการเงินของสหรัฐมีเพิ่มขึ้นก็คือว่ามี excess reserve ที่เพิ่มขึ้น การทำยังไงภายใต้เมื่อมี excess reserve และดอกเบี้ยต่ำก็คือส่วนหนึ่งก็อาจจะเอาไปลงทุนในสินทรัพย์เสี่ยงที่เกิดขึ้น นะครับเงินตรงนั้นจริงๆอ่ะมันไม่ได้ตกถึงมือประชาชน การตกถึงมือประชาชนก็คือไปอยู่ในรูปของการไปซื้อสินทรัพย์เสี่ยงที่สูงขึ้น
ครับ
แต่ว่าการทำ
อืม
QT เนี่ยมันก็คือการ swap asset กลับเข้ามา เท่านั้นเองเพียงแต่ว่ามันเป็นการลดจำนวนเงินที่อยู่ในตลาดหุ้นให้ลดลง จึงผลทำให้ตัว risky asset ที่เกิดขึ้นอะไรที่มัน inflate เยอะๆมันอาจจะแผ่วแผ่วลงมา ตรงนี้เฟดยังไม่ได้พูดอะไรเลย
ครับ
ตลาดก็ guessing กันไปเองว่าเท่าไหร่ ซึ่งผมคิดว่าก็สิ่งที่ตลาดมองก็คือว่า guessing อีกนั่นแหละ ว่าเออมันควรจะเท่าไหร่ยังไง
ครับ
แต่ว่าผมคิดว่าเมื่อสถานการณ์เป็นอย่างนี้แล้วเนี่ยมันก็อาจจะเข้าทางเฟดตรงที่ว่าโอเคคุณไม่ต้องมา
ครับ
pressure ฉันมากก็ได้นะ เอาแค่นี้happy ไหม อาจจะดอกเบี้ยประมาณสัก 5 รอบสมมุตินะครับ แล้วก็ในแง่ของการ
ครับ
QT ก็อาจจะทำในอัตราที่ไม่ต้องเร่งตัวมาก เพราะว่าเดี๋ยวจะมีปัญหาต่อ
ครับ
money circulation ที่เกิดขึ้นก็ได้ครับ
ครับ ครับโยงนิดนึงเพราะฉะนั้นพอโทนมัน down ลงมาเนี่ยไม่เดือดเหมือนที่เคยคาดกันไว้เคยเดากันแล้วเคยเดากันไว้ก่อนหน้านี้มันก็เลยส่งผลให้ sentiment ที่เคยมองกลุ่มแบงก์บ้านเราว่าจะพุ่งตามเยอะๆเนี่ยมัน tone down ลงมาด้วยใช่ไหม ด้วยใช่ไหมคุณเอก
เออ จริงจริงๆผมเองไม่ได้อยากโยงไปในมุมนั้นครับเหตุผลเพราะว่า
ครับ
ในอเมริกาเนี่ยถ้าเขาปรับขึ้นดอกเบี้ยเนี่ยมันมีผลโดยตรงต่อสถาบันการเงินสหรัฐเพราะว่าเขาขึ้นดอกเบี้ยตามไง
ครับ
นั้นในแง่ของ
อืม
สถาบันการเงินสหรัฐอย่าง JP Morgan หรือว่า Morgan Stanley ที่ปล่อยกู้ถ้าเขามีการขึ้นดอกเบี้ย mortgage loan lending rate corporate loan มันได้ประโยชน์เนี่ย
ครับ
ถูกไหมครับเพราะว่าดอกเบี้ยมันสูงขึ้นเขาก็ผลักดอกเบี้ยเพิ่มขึ้น
ครับ
spread ก็สูงขึ้นแต่บ้านเราเนี่ยมันไม่ใช่เพราะว่าบ้านเราเนี่ยยังไงแล้วเนี่ยกนง.ก็คงจะไม่ขึ้นดอกเบี้ยอย่างแน่นอนในปีนี้ยิ่งสถานการณ์อย่างเงี้ยผมคิดว่า
ครับ ครับ ครับ
ไม่ว่าจะทำไงก็ไม่ขึ้นฉะนั้นในบ้านเราในเชิง fundamental เนี่ยผมคิดว่ากระทบน้อยมากๆยกเว้นแต่การเข้าไปลงทุนใน ตัวพันธบัตรรัฐบาลที่อาจจะมีผลบ้างฉะนั้นผมเลยไม่อยากที่จะโยงไปตรงจุดนั้น
ครับ
ที่เกิดขึ้นผมเลยมองว่ามันเป็นการขายเพื่อลดความเสี่ยงมากกว่าเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ย
ครับ อืม ครับ
การขึ้นดอกเบี้ยอย่างนั้นน่ะบ้านเรายังไม่ขึ้นแล้วก็ไม่มีผลในเชิง fundamental เท่าไหร่
ครับ
จึงมองไปในมุมของ ผลกระทบเชิงเศรษฐกิจมากกว่าที่นักลงทุนกังวลครับ
เดี๋ยวนะเดี๋ยวนิดนึงนิดนึง เรื่องเนี้ยที่ tone down ของเฟดเนี่ย จะเป็น sentiment เชิงลบต่อหุ้นในกลุ่มแบงก์บ้านเราหรือไม่
ความเห็นส่วนตัวผมนะครับ ผมมองว่าไม่ครับ
อืม
ที่ผมมองว่าไม่เพราะงี้ฮะผมคิดว่าการเพิ่มการเติบโตทางเศรษฐกิจการสกัด
ครับ
ความร้อนแรงของเงินเฟ้อเนี่ยมันต้องอยู่ในโทนที่เรียกว่าสมดุล
ครับ
การขึ้นดอกเบี้ยเยอะเนี่ย คิดว่าเป็นบวกเหรอครับ การขึ้นดอกเบี้ยเยอะๆก่อนหน้านี้พี่ยุทธนาใช่ไหมก่อนหน้านี้คนกังวลว่าเฮ้ยถ้าเฟดขึ้นดอกเบี้ย 7-8 รอบแล้วขึ้นไปเยอะขนาดนั้นเนี่ยอีก2ปี recession นะคำถามคือทำไมเกิด recession เพราะว่ารอบที่ขึ้นรอบที่ bond yield ขึ้นรอบนี้ปรากฏว่า short term ขึ้นเร็วกว่า long term
ครับ
มันเลยเกิดอาการ flattening yield curve หมายความว่าระยะสั้นเนี่ย เฟดก็คงจะไม่สามารถทำอะไรได้ก็คือต้องปรับเพิ่มขึ้นตามทิศทาง inflation ที่เกิดขึ้นแต่ long term เนี่ยอัตราการขึ้นขึ้นช้ากว่าคนมองว่าเอ้ยมันจะมีผลกระทบในระยะยาวตอนนั้นคนก็กลัวมาแล้วรอบนึงนะว่าไอ้ flattening เนี่ยจะเกิดผลกระทบงั้นถ้าเกิดถามวิวของผมนะผมเชื่อว่า
ครับ
อะไรก็แล้วแต่เนี่ยไม่มากไปไม่น้อยไปดีที่สุดฉะนั้นผมเลยตอบคำถามที่ว่าผมไม่ได้มองเป็นลบในเชิงที่
อืม ครับ
expectation ของบอนด์ของการขึ้นดอกเบี้ยหรือว่า QT เนี่ยมันจะเป็นยังไงผมจึงมองว่ามันเป็นผลกระทบเชิง sentiment เชิงเศรษฐกิจมากกว่าผมคิดว่าแค่ขึ้นสัก5ครั้งในปีนี้
ครับ ครับ
และปีหน้าสัก 4-5 ครั้งนะยังไงแบงก์ก็ได้ประโยชน์
ครับ
ยังไงแบงก์ก็ได้ประโยชน์ครับ
โอเค โอเคผมกลับมาที่แบงก์บ้านเรานะคุณเอ๋นะ
ครับ
เพื่อพยายาม
ครับ
สรุปเบื้องต้นว่าอะไรกันแน่ที่ทำให้หุ้นในกลุ่มแบงก์บ้านเราเนี่ยมันย่อลงมาอันนี้คือ point หลัก
ครับ
นะครับคุณเอ๋บอกว่าเชิง
ครับผม
sentiment ก็ไม่น่าจะเกี่ยวเท่าไหร่หรอก ยิ่งในผลกระทบเชิงพื้นฐานเนี่ยยิ่งไม่ใช่ใหญ่เลย นะแต่ ก่อนหน้านี้มันมีความสัมพันธ์ที่ค่อนข้างชัดเจนหน่อย หรือเปล่า ระหว่างราคาหุ้นกลุ่มแบงก์บ้านเรากับอัตราผลตอบแทนพันธบัตรรัฐบาลสหรัฐ ถ้า bond yield ขึ้นหุ้นแบงก์บ้านเราขึ้นตามด้วยพอ bond yield ลงหุ้นแบงก์บ้านเราก็มักจะลงตามด้วยอันเนี้ยรอบเนี้ยเกี่ยวไหมครับคุณเอ๋ครับ
คือถ้าเราเล่นแบบ trader นะถ้า trader เล่นแบบ
อืม
quantitative อ่ะใช่ แต่ถามว่าจริงๆแล้วเนี่ยการที่ bond yield ขึ้นแล้วหุ้นแบงก์ขึ้นทุกครั้งหรือเปล่าไม่จริง แล้วก็ไม่อยากให้ไป bet อย่างนั้นด้วยเพราะว่า
ครับ
เราไปดูอย่างนั้นมันตอบยากครับเพราะว่ามันมีหลายปัจจัยคือผมพยายามอธิบายในเชิงพื้นฐานนะ มัน <coughs> ขอโทษครับมันมีหลายปัจจัยที่ทำให้
คุณเอ๋จิบน้ำก่อนไหม
bond yield ขึ้นและลงไม่ใช่เฉพาะแค่เรื่องของเฟดไม่เฟดมันมีเรื่องของการประมูลซื้อบอนด์หรือว่าปัจจัยอื่นๆเช่นตัวเลขเศรษฐกิจฉะนั้นเนี่ยถ้าผมมองในมุมของ fundamental เนี่ยใช่ใน longer term การ plot correlation เนี่ยมัน long term นะพี่แล้วก็เราไม่ควรจะ day to day แต่ถ้าพี่พูดแต่ถ้าเกิดพี่พูดในมุมของ พี่พูดในมุมของ trader หรือว่าการ trading อ่ะใช่แต่ว่าเมื่อกี้ผมเรื่องนึงสิ่งที่ผมมองราคาหุ้นแบงก์ปรับตัวลงผมมองเป็นเรื่อง sentiment นะแต่ fundamental ไม่ใช่
นะครับเริ่มต้นก็เข้มข้นซะแล้วนะครับ <chuckles> นะครับเพื่อจะไปหาคำตอบว่าตกลงเนี่ยมันเกิดอะไรกันแน่กับหุ้นในกลุ่มแบงก์โดยเฉพาะแบงก์ใหญ่ที่ย่อลงมานะเป็นอีกท่านหนึ่งที่มองแล้วว่าในเชิงพื้นฐานเนี่ย มันไม่น่าจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงสำหรับกลุ่มแบงก์นะ
ครับ ครับ
แต่เชิง sentiment หรือว่าอารมณ์ความรู้สึกอาจจะมีบ้างนะครับ
ใช่ครับใช่ครับ
หลักสูตรล่าสุดที่เพิ่งจบไปเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมานะครับ Basic to Digital Assets นะรอบสดใครไม่ทันชมย้อนหลังได้นะ แล้วก็ยังมี Q&A สดอีก 2 รอบ ท่านที่พลาดสมัครรอบสดเนื่องจากเต็มเนี่ย ตอนนี้รอบชมย้อนหลังนะครับ สามารถติดต่อได้ด้วยเช่นเดียวกันนะครับ LINE ID พิมพ์สัญลักษณ์ตัว A S I แล้วตามด้วยคำว่า Money Plus MONEYPLUS Money Plus ติดกันตรงตัวนะครับ